ไปดูบรรยากาศสวยๆงามๆการไปเที่ยวกันหน่อยนะคะเพราะว่าวันหยุดแบบนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่จังหวัดตากค่ะที่เห็นอยู่นี้เป็นน้ำตกนะคะชื่อว่าน้ำตกพาเจริญเปิดให้เข้าชมแล้วเห็นบอกว่าช่วงนี้หน้าฝนจะเป็นช่วงที่สวยที่สุดเลยใครอยู่ในพื้นที่ไปเที่ยวกันได้นะคะนี่ที่เห็นอยู่เป็นน้ำตกพาเจริญคุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญค่ะในอำเภอพบพระที่จังหวัดตากนะคะเป็นน้ำตกหินปูนที่เกิดจากลำห้วยไหลลงสู่ชั้นน้ำตกลดหลั่นกันมาเป็นชั้นเล็กชั้นน้อยแล้วมีน้ำตลอดทั้งปีด้วยแต่ว่าจะสวยงดงามที่สุดน้ำเยอะที่สุดก็คือช่วงปลายฤดูฝนนี่แหละเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมนะคะตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมนะแล้วก็ก่อนหน้านี้เขาก็จะปิดปรับปรุงแล้วก็ยังเป็นจังหวะที่ดอกกระเจียวสีส้มค่ะเห็นไหม
ยินดีต้อนรับครับน้ำตกพาเจริญยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
นี่
เอ๊
อา
สวยมาก
สวยมากออกดอกบานเต็มที่เลยเวลามาถึงปุ๊บนักท่องเที่ยวก็ต้องคว้ากล้อง
ค่ะ
คว้าโทรศัพท์มือถือยังไงคะ
ครับ ขึ้นมาถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินกันด้วย
เซลฟี่
ถูกต้อง
ถูกต้องทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญนะคะบอกด้วยบอกว่าอยากเชิญชวนให้ทุกท่านเนี่ยมาเที่ยวที่นี่กันเพราะว่าดอกกระเจียวเนี่ยกำลังบานสวยเลยนะคะแล้วก็ดอกกระเจียวสีส้มเนี่ยหายากด้วยมีแค่พื้นที่อำเภอพบพระที่เดียว
จริง ปกติไม่ได้เห็นเป็นสีนี้นะคะปกติเป็นสีอะไรคะคุณ
ครับ เป็นสีชมพูครับ แต่ที่นี่พิเศษ
เออ
โอ้โห สีเขาพิเศษกว่าที่อื่นอย่างที่บอกพอนักท่องเที่ยวไปถึง
ต้องมาแล้วล่ะ
ค่ะ
แปลกตาก็ต้องถ่ายรูป
ใช่
แล้วก็ต้องเช็คอินกันหน่อย เซลฟงเซลฟี่หน่อย สีทำไมมันแปลกจัง
เออ ถูกต้องแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องมือชั้นดีนะเวลาคนโพสต์รูปในโซเชียลมีเดียเนี่ยพอเห็นว่าสวยไปหนึ่งคนเอาตามกันไปต่ออีกเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันนะคะ
ครับ อืมก็เรียกว่าส่งเสริมการท่องเที่ยวไปในตัวครับ
อืม
เอาไปที่ภาคอีสานกันบ้างคุณผู้ชม ที่จังหวัดอุบลราชธานี มีการจัดทุ่งดอกเทียนเรืองแสงที่สวนสัตว์อุบลราชธานีหนึ่งเดียวในโลกหนึ่งเดียวในโลก
ค่ะ
ซึ่งจัดขึ้นปีละหนึ่งครั้งครับ
ค่ะ
ที่เห็นในภาพนี้ก็คือทุ่งดอกเทียนเรืองแสงมาในธีมมหัศจรรย์ศรัทธา ทุ่งดอกเทียนเรืองแสงหนึ่งเดียวในโลก ไฮไลท์คือทุ่งดอกเทียนเนี่ยจะเรืองแสงทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน เอาปกติของที่มันเรืองแสงได้เนี่ย
อุ๊ย ค่ะ
ควรจะเฉพาะกลางคืนไหม
มันจะต้องมืด
ค่ะ
ๆ มันถึงจะเห็นสีสวย ๆ ชัด ๆ ใช่ไหมคะ?
อ่าแต่อันเนี้ยได้ทั้งกลางวันกลางคืนเพราะว่าเขาจัดอยู่ในที่มืดครับ
อ๋ออยู่ในอาคาร
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ช่วยกันผลิตดอกเทียนแบบ handmade เลย ทีละดอกทีละดอกทีละดอกเลย จัดทำปักลวดลายเนี่ยสวยงามลงเต็มพื้นที่อาคารกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ดอกครับ
อืมเยอะมาก
นั่นไง จะถามอยู่ว่าต้องเยอะขนาดไหนถึงจะเต็มได้ขนาดนี้ เป็นแสนดอกเลยนะคะ
เป็นแสนดอกและที่สำคัญเขาบอกด้วยเนี่ย handmade โอ้โห
ค่ะ
โอ้ ต้องไปชมแล้วล่ะ
คุณผู้ชมสุดยอดมากความ Amazing สวยงามนี้ได้ถ่ายทอดเรื่องราวที่สำคัญ เช่น ภาพต้นเทียนพรรษาขนาดใหญ่ครับ ลวดลายสัตว์ยีราฟ
อืมนี่ไงๆ
นกกระจอกเทศ แล้วก็น้องคากิ ฮิปโปแคระครับ
อ๋อ
ดาวเด่นของสวนสัตว์ แล้วก็ยังมีลายปราสาทบ่งบอกถึงความสำคัญของไทยครับ
ค่ะ อืม
อ้าวชมทุ่งเทียนยังมีจุดสำคัญถ่ายรูปเช็คอิน สวยๆ ลาย Amazing Thailand ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ให้โพสต์อวดในโซเชียลด้วยว่านี่แหละ Amazing Thailand
อืม
มาชมทุ่งดอกเทียนเรืองแสงที่สวนสัตว์อุบลราชธานีกัน
ไปตอนนี้ได้ไหม?
เปิดให้เข้าชมเมื่อวานนี้วันแรก
โอ
อืม
้
โอ้โหมีถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ครับ ไปเที่ยวกันได้นะครับ
ค่ะ
นี่สวยมากคุณผู้ชมดูสิ
ไปถ่ายรูปแล้วเอามาอวดกันบ้างนะเออ
ครับ
อืมนะคะ แต่พอพูดถึงเรื่องของการไปเที่ยวหลายๆคนก็รู้สึกบอกว่าหงุดหงิดจังเลยอ่ะเพราะว่าอุตส่าห์คิดว่าจะได้ไปเที่ยวในราคาประหยัดลงสัก
ครับ
อืม
ครึ่งหนึ่ง มีรัฐบาลช่วยอุดหนุน แต่ไปๆมาๆกลายเป็นว่าระบบของเที่ยวไทยคนละครึ่งเนี่ยทำไมถึงมีปัญหาเยอะจังเลย อันนี้คือคำถามจากประชาชนนะคะ ล่าสุดเรื่องของการลงทะเบียนเที่ยวไทยคนละครึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มันออกจะวุ่นวายเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตอนนี้ก็เลยออกมาแจ้งแล้วว่าปิดระบบการลงทะเบียนนะคะชั่วคราวสำหรับประชาชนที่ต้องการเข้าร่วมใช้สิทธิ์ในโครงการนะคะ
ครับ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็คือ สี่ กรกฎาคมที่เขามีการประกาศปิดปรับปรุงระบบนะ ปิดเพื่ออะไร บอกว่าเดี๋ยวขอเอาไปปรับปรุงแป๊บนึง
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวกลับมาใหม่ ปิดปรับปรุงให้สามารถรองรับการใช้งานของนักท่องเที่ยวและผู้ประกอบการการท่องเที่ยวได้ดีขึ้นให้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ
ปิดไม่ว่า แต่ขอให้เปิดมาแล้วปังนะ ขอให้แบบใช้ได้
<laughs>
ไม่หมุนติ้วนะ เออ
ค่ะ เพราะหลายๆคนบอกรอแล้วรอเล่า โอ ที พี ไม่เห็นมาเลยนะเออ
ครับ
ล่าสุดค่ะ ประชาชนที่เขาลงทะเบียนได้สำเร็จเรียบร้อย และใช้สิทธิ์จองที่พักเรียบร้อยเนี่ย ก็สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์ได้ตามกำหนดนะคะ เช็คอินผ่านแอปพลิเคชัน Amazing Thailand ค่ะ ณ โรงแรมที่เข้าพัก แล้วก็รับอีคูปองมูลค่า ห้าร้อย บาท เพื่อใช้เป็นส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้ประกอบการท่องเที่ยวนะคะ ยังสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ ผ่านช่องทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เที่ยวไทยคนละครึ่ง ดอท คอม จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ ก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกและผลกระทบที่เกิดขึ้นด้วยทางททท.บอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินการแก้ไข ปรับปรุงพัฒนาระบบให้พร้อมรองรับการใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพโดยเร็วที่สุดนะคะ แต่ไปดูข้อมูลการลงทะเบียนกันหน่อยนะคะ เป็นข้อมูลเมื่อ สี่ กรกฎาคมนะคะ ก็มีจำนวนสิทธิ์คงเหลือเนี่ยอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นสองร้อยยี่สิบเก้า สิทธิ์ค่ะ จากจำนวนทั้งหมด ห้าแสน สิทธิ์ที่กำหนดไว้ แบ่งเป็นเมืองหลัก ยี่สิบสอง จังหวัดนะคะ ก็ สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สิทธิ์ เมืองรอง ห้าสิบห้า จังหวัด หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด สิทธิ์ค่ะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ